ได้แล้วนะครับโรเบิร์ต พรีโวสเป็นโป๊ปคนล่าสุดนะครับ นามว่าลีโอที่ สิบสี่ นะครับลีโอที่ สิบสี่ นะ ชนะการโหวตนะครับ แล้วก็กลายเป็นคนอเมริกันคนแรกนะครับ the first American Pope นะครับ ก็สร้างประวัติศาสตร์นะฮะหลังจากที่ แกใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่เปรูนะครับ แล้วก็สนิทสนมกับโป๊ปฟรานซิสมากนะครับ แล้วก็แนวคิดต่างๆก็ใกล้เคียงกันนะ วันนี้อายุ หกสิบเก้า แล้วนะ ก็ขึ้นมาเป็นโป๊ปนะฮะลีโอที่ สิบสี่อ่ะรอดูแล้วกันนะฮะว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในคริสตจักร ความท้าทายที่อาจจะต้องเจอนะฮะของโป๊ปองค์นี้เลยนะฮะคือเรื่องของจำนวนคริสตจักรในยุโรปที่ลดลง คือ อาจจะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เองเนี่ยก็ไม่ได้นิยมเข้าโบสถ์นะฮะจำนวนคนเข้าโบสถ์เนี่ยน้อยลงมากเลยนะในยุโรปคริสตจักรในยุโรปก็น้อยลง ก็ทำให้นครวาติกันเนี่ยก็ต้อง ต้องใช้พละกำลังเยอะนะครับนี่คือความท้าทายของโป๊ปองค์ใหม่จะต้องบริหารจัดการยังไงดี รวมถึงภาวะการขาดทุนของวาติกันวาติกันเนี่ยก็เงินทุนก็ไม่ค่อยพอ สุดท้ายทุกอย่างต้องใช้เงินนะฮะแล้วก็ เงินเงินไม่พอต้องทำยังไงล่ะคราวนี้นะฮะเอ่อเข้ามาบริหารจัดการเวลานี้ก็ถือว่าวิกฤตพอสมควรนะฮะวิกฤตพอสมควร รวมถึงการเชิญชวนให้เด็กและสตรีเนี่ยเข้ามาในโบสถ์มากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ ก็ค่อนข้างที่จะตกลงไปเยอะนะยอดยอดผู้ชมเข้าโบสถ์เนี่ยนะฮะแต่ว่าในสิ่งอื่นใดฮะ การมาของโป๊ปครั้งนี้นะครับก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์คนอเมริกันเหมือนกันนะเพราะว่า first American เอ่อโป๊ปนะฮะแล้วก็คนอเมริกันก็ค่อนข้างที่จะบอกเลยนี่มันยังกับถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะเขาเปรียบเทียบกันมาของโป๊ปลีโอที่ สิบสี่เนี่ยแบบนี้เลยอ่าก็คงประมาณนั้น